28 มื้อ เบิ่งพี่น้องใหญ่เร็วบ่ เบิ่งพี่น้องเด้อเบิ่งนิ่งๆเด้อเดี๋ยวสิปล่อยมันบินไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ1 2 3พี่น้องโลนึงครับมื้อนี้ผมสิพามาชั่งน้ำหนักเป็ดอี้เหลียงเด้อพี่น้องเป็ดอี้เหลียงซุมนี้ได้ประมาณเดือนหนึงแล้วเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าก็บ่ได้เต็มเดือนเด้อพี่น้องเพราะว่าเดือนกุมภามันมีอยู่28 มื้อเนาะมื้อนี้วันที่22เป็ดซุมนี้มันเกิดวันที่22 เดือนกุมภาเนาะเกิดวันที่22เดือนกุมภานะครับ22 23 24นะครับมันก็สิไล่ๆค่อยๆไล่ๆกันออกมานะครับ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะ มื้อนี้วันที่22นะครับมันก็ครบรอบวันที่22อีกของอีกเดือนนึงแต่ว่าเดือนกุมภามันมี28มื้อมันก็ลบออก2มื้อก็สิเป็นเป็ดชุดนี้ ก็สิ28มื้อครับพี่น้องแต่ว่าครบรอบผมถือว่าอายุ1เดือนเนาะสมมุติว่า <laughs> ขาดอีก2มื้อสิครบ30 10มื้อนะครับเอ้า พี่น้องเดี๋ยวสิมาเบิ่งน้ำหนักนะครับ มันก็สิแล่นจังซี่เด้อพี่น้องเด้อจักหน่อยเด้ออึ๊บอึ๊บอึ๊บ ได้แล้วพี่น้อง เอ้า หวนห้อง มาเบิ่งน้ำหนักมันพี่น้องวันที่นี้ น้องฟ้าหลบเลยหลบให้มันไม่ถ่ายเลย เดี๋ยวได้พี่น้องมันบนิ่ง นะครับ มัน ปกติเขาได้ใส่กระสอบปุ๋ยด้วยนะพี่น้องเนาะแล้วก็สั่งแต่ว่าอันนี้เขาสั่งแบบ อันนั้นเนาะ ป้าพี่น้องโลหนึ่งขีด <laughs> โลหนึ่งขีดพี่น้อง28มื้อ เบิ่งพี่น้องใหญ่เร็วบ่ เบิ่งพี่น้องเด้อเบิ่งนิ่งๆเด้อเดี๋ยวสิปล่อยมันบินไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ1 2 3พี่น้องโลหนึ่งขีดโอ้ย สุดยอดครับผมนี่คือ28มื้อครับผมมันครบรอบเดือนกุมภาเนาะครับเนาะเป็ดอายุ28วันครับผมอีก2วันจะครบเดือนนะครับถือว่าเป็นเดือนเพราะว่ามันครบรอบวันที่22ที่มันเกิดครับ นี่พี่น้องนี่คือ เป็ด สายพันธุ์ที่โตเร็วนะครับเป็นพิเศษเป็นได้ทั้งเป็ดเนื้อและเป็ดไข่พี่น้องเป็ดซุ่มนี่อายุไข่ของเขานี่ ประมาณ3เดือนครึ่งถึง4เดือนนี่มันสิเริ่มไข่แล้วพี่น้อง พอเริ่มไข่แล้วนี่เขาสิไข่ตลอดเลยพี่น้องปีนึงนี่ไข่ประมาณ300กว่าหน่วยขึ้นนะครับต่อโตนะครับตัวเมีย1โตนี่คือเป็นเป็ดที่ เป็ดเนื้อที่ให้ไข่ดกแล้วก็เนื้อนี่เนื้อแซ่บพร้อมพี่น้องเขาว่าผมก็ลองซิมมึงแล้วพี่น้องเพราะว่าหนูเป็ดชุดนี้นี่มัน นั่นถึงแม่จิกตัวนึงนะครับมันตายตัวนึงก็เลยเอามาปิ้งเบิ่งตอนนั้นอายุจักมื้อ24มื้อบ่เบิ่งพี่น้องผมผู้ซอยผม <laughs> ผู้ซอยผมก็ซอยดีดี ก็มาย่างกินพี่น้องแซ่บอีหลีครับผมเดี๋ยวสิถาเบิ่งมาถ้ามันใหญ่ขึ้นถ้าตัวผู้มันหลายผมสิเอาตัวผู้ออกแล้วก็เอามา เป็นเมนูนะครับเป็นเมนูอาหารประกอบอาหารสู่กินพี่น้องเดี๋ยวถาเบิ่งนะครับเด้อนี่คือเป็ดอี้เหลียงนะครับ เป็ดเนื้อนะครับที่โตเร็วโตใหญ่ไวอีหลีครับพี่น้องแค่ 28 วันนะครับก็น้ำหนักได้ถึง1กิโล1ขีดเอาขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ติดตามครับฝาก กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยพี่น้องนะช่อง YouTube ของเฮาช่อง YouTube หนูพุกยักษ์สกลนครนะครับเฮาสิมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับหนูนาหนูพุกยักษ์นะครับแล้วก็สิเป็น เป็ดอี้เหลียงนะครับเป็ดไข่เป็ดเนื้อนะครับเป็ดสวยงามครับมีเรื่องเล่าดีๆก็สิมาแบ่งปันในช่องนี้ครับผมขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ติดตามครับผมสวัสดีครับ